พ่อครับ พ่อครับ ทำไมผมถึงชื่อว่าโพลอนเหรอครับ อ๋อ เพราะลูกเป็นเลือดผสมยังไงล่ะ แปลว่ากูไปเรียนฮอกวอตส์ไม่ได้สิ นี่ลูกกูติดสลิธีรินใช่ไหมเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้ จารย์ปอน บอกว่าไม่มีตังค์หรอก ฉันจะไว้ชีวิตแกแล้วกัน แล้ว 20 ปีผ่านไปค่อยมาเจอกันใหม่ ไม่นะ อย่าทำฉันเลย ขาฉันก็หัก แกก็ฆ่าพ่อฉันไม่ใช่เหรอ ไอ้นี่มัน หยุดนะ นี่คือคำสั่งจากตำรวจ ห่วย ไม่ได้เรื่อง นี่แกดูนี่ หัวหลุด เฮ้ยโย ฉันต้องเปิดใบหน้าแท้จริงของแกให้ได้ โย เชอะ ใครไม่ติดฉันหรอก ทำไมไอ้พวกนี้มันห่วยไม่ได้เรื่องนะ อยากรู้จริงๆ โอ้ย นี่คือคำสั่งจากตำรวจ หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นเราจะวิสามัญคุณ รู้ไหมว่าเด็กดื้อต้องโดนอะไร ผมกลัว ผมกลัวแล้วครับผม โอเค มันจอก ทุบแม่งไอ้เหี้ย ก็ทุบ แกรู้ไหม อ้าวเชิญเลยไหม พวกแกน่ะมันกระจอก แค่พักก็เหนื่อยแล้วเอาที่ไป โอ้ ไปสนแล้วว่าจังหวะนี้ที่ กระจอกจริงๆ แต่เมื่อไหร่นักแสดง เองเราจะมาครับเราบอกให้เขาใส่ชุดฆาตกรเป็นพัมกิน นั่นหรือเปล่าครับ เอ้ยว่าไง เป็นฆาตกรที่ดูโรคจิตมากเหมาะกับการเป็นนักแสดงของเราจริงๆเขาแสดงดีมาก แต่ถ้าที่เราจับได้เขาตัวสูงกว่านี้ไม่ใช่เหรอไม่ใช่สิเตี้ยกว่านี้ไม่ใช่เหรอ นี่อาจจะเป็นแบบว่าเขาป่วยเลยใช้คนอื่นมาแสดงแทนนะครับ เป็นไปได้ แม่งฆาตกรตัวจริงเลยนี่หว่า อายุแม่ง ว่ายอย่าทำผมเลย ไปแล้ว ทุบจากลูกเลือดผสมในวันนั้นสลิทาลีน สู่คนติดแฮร์รี่พอตเตอร์ในวันนี้ <laughs> ล้อเล่น จากคนเลือดผสมในวันนั้น สู่ฆาตกรในวันนี้ โอ้โห ตัวโคตรใหญ่เลยครับพี่ Screw it. อีไม่มีใครเห็นหน้าที่แท้จริงของฉันหรอกนะ สนุกจริงๆหยุดเดี๋ยวนี้ นี่คือการจับกุมของนั่นเจ้าหน้าที่ตำรวจหยุดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเราจะยิงคุณ หน้ากากหลุดเลยหน้ากากหลุด มีอะไรที่พอใช้ได้ไหม แกรู้ไหมไอ้โจรที่เคยฆ่าพ่อของฉัน ตอนนี้มันตายไปแล้วเพราะฝีมือฉันเองไงล่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกันล่ะ เกี่ยวสิ ฉันหาคนที่อยากจะฆ่าฉันมานานแล้ว แต่ก็ไม่มีใครเคยฆ่าฉันได้ มันช่างเป็นคำสาป เฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องตลกเลย การฆ่านะ แต่มันตลกสำหรับฉันไงล่ะ แกยิงพวกเราจนเดินไม่ได้หมดเลย งั้นแบบนี้มันต้อง Rocket Launcher ปัดลมแป๊บ หัวชาวชาวชมปีเด ตึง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  ฉันรู้แกอยู่ข้างหลังฉัน เออ ไม่ไม่อย่าเข้าผมเลย ไม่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 อย่าเข้าผมเลย ไอ้นั่นวิ่งหนีอะไรมาของมันอะ เสียงอะไร ฉันตั้งใจให้อีมันโดนตะ บ๊ายบายไอ้หนู โหต่อหน้าต่อตา มึงทำอะไรลงไป มึงทำอะไรลงไป มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้ มึงทำอะไรลงไป แล้วกูจะรู้ไหมว่าเป็นคิวมึงอะ เฮ้ย เฮ้ย กูจะรู้คิวมึงอะเฮ้ย ได้เวลาไปล่าเหยื่อแล้วเฮ้ยเอ้ยมันทะเลาะอะไรกันอะ เอ้ยเลยพวกมึงสองคนอะทะเลาะเรื่องอะไรกันนะ ก็ไม่มาเลิกคิวกูอะเด มา แล้วกูจะรู้ไหมว่าคิวมึงอะ ช่างเถอะนะ ให้อภัยกันหน่อย ยังไงพวกเราก็มีจุดประสงค์ฆ่าคนเหมือนกันกูฆ่าคนมานานแล้วแหละ10 ปีแล้ว และดูสภาพแต่ละคิว เออกูยังไม่ นั่นแหละนะ ยกตัวอย่าง3คิว มึงอายุเท่าไหร่กันเนี่ย ประมาณ แก่อยู่หน้าประมาณ 53 ปีได้มั้ง เนี่ย กูหน้าใหม่ๆเลยเลย <laughs> กี่ปีอะ ประมาณ 22 ปี กูฆาตกรเด็กอะ ล่าคนมาตั้งแต่อายุ2 ปี แล้วมึงว่าแบบนี้กูจะยังไง ละเล่นละเล่น เอ้ย โอเคไปล่าคิวต่อละ เป็นอันจบ The Nightmare Halloween of Curse ภาค1